ใหม่บีทาเก้นโปร นมเปรี้ยวโปรตีนสูง มีโปรไบโอติก แลคโตสฟรี อร่อย ดื่มง่าย ไม่อืดท้อง
ใครที่ชื่นชอบผลงานเพลงของสี่สาว My Eyes เร็วๆนี้ได้ข่าวว่าจะมีซิงเกิลใหม่ออกมาให้แฟนๆ ได้ชมได้ฟังกัน จะเป็นซิงเกิลแบบไหนอะไรยังไงไปฟังกันค่ะ
กำลังจะมีเพลงใหม่เป็นซิงเกิลที่ 4
ใช่ค่ะ
ซิงเกิลที่ 4 ไม่แน่ใจว่าอันนี้พูดชื่อเพลงได้หรือยัง ก็คือเป็นเพลงที่พวกเรารู้สึกว่าเป็นเพลงแรกที่เห็น MV แล้วเต้นพร้อมกัน ใช่
เต้นถูกอ่ะใช้คำว่าอะไรนะเต้นไปด้วยกัน
ใช่
เหมือนคนที่เต้นเป็นจริงๆใช่
คือมีความแบบว่ามันมีความกลมกล่อมลงตัวแล้วก็มันมีมวลแบบน่ารัก แล้วก็มีเขาเรียกไงมี secret เนาะแบบว่าเท่ๆ
แบบเหมือนคอนเซ็ปต์เพลงอะแอบพาทุกคนย้อนกลับไปในยุคแบบเก่าๆ แต่ว่าผสมผสานกับพวกเราก็เลยมีความเป็นลูกทุ่งเดินนั่นแหละยังคงคอนเซปต์เหมือนเดิมใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เพลงนี้นะคะก็จะเห็นอีกมุมของ My Eyes เลยนะคะ แล้วก็คิดว่าเพลงนี้น่าจะถูกใจใครหลาย ๆ คนแน่นอนค่ะ แล้วก็อย่าลืมเต้นด้วยกันนะคะ
มีท่าเต้นมีท่าเต้นค่ะ
ปล่อยเมื่อไหร่ยังไงคะปล่อยวันที่ 16 ธันวาคมนี้ค่ะ ฝากพี่ๆ แฟนๆ ทุกๆ ท่านด้วยนะคะ ฝาก My Eye ด้วยนะคะ พวกเราก็เป็นลูกทุ่ง gen ใหม่นะคะ เป็นลูกทุ่ง New Gen แบบลูกทุ่งเดินนะคะ อยากจะให้ทุกๆ คนเนี่ยได้รู้จักเพลงลูกทุ่งกันมากขึ้นค่ะ
ค่ะก็จริงๆ ทุกๆเพลงที่เราปล่อยออกมาเนี่ยก็อยากจะให้ทุกคนรอติดตามได้เลย เพราะว่าเราก็ตั้งใจให้เป็นเพลงลูกทุ่งยุคใหม่ที่เข้าใจง่ายนะคะ แล้วก็เข้าใจง่ายในที่นี้คือแบบ ดนตรีอาจจะทันสมัยขึ้นมาแต่เนื้อเพลงก็ยังคงคอนเซปต์ที่ว่าร้องตามง่ายนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยซับซ้อนใช่ ก็อยากจะฝากทุกๆคนนะคะ รอติดตามเพลงใหม่ของพวกเราด้วยนะคะ แล้วก็หลังจากนี้อีกหลาย ๆ เพลงเลยในอนาคตข้างหน้า
แมนค่ะ
ค่ะก็ฝากไว้น้ำเด้อค่ะพวกเฮาไม่อายนะคะ สามารถไปรับชมรับฟังได้ทุกแพลตฟอร์มของแกรมมี่โกลด์เลยนะคะ แล้วก็ฝากพวกเฮาไม่อายสบายในอ้อมอกอ้อมใจของผู้สุผู้สุคนน้ำเด้อค่ะ
แล้วก็ฝากติดตามนะคะ My Eye Official ทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ ฝากติดตามคอนเทนต์ของพวกเราด้วยนะคะ และอย่าลืมไปเต้นเพลงสัญญา
สัญญา
สัญญาสักอย่างค่ะไปเต้นกันนะคะ
ใช่ค่ะแอบ spoil ไปนิดนึง
จากไหนกับฝากของเฮาไม่อายน้ำเด้อค่ะ
รอชมรอฟังกันได้เลยนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย